ประเทศไทยได้เวลาต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทันที
ว้าย เปลี่ยนอีหยังน้อ
ก็ผงซักฟอกไงครับ เพราะในเมืองไทยส่วนมากผงซักฟอกมีส่วนผสมโซดาไฟ
แป้ง
ทำให้ผ้าหมักหมมมีเชื้อรา แบคทีเรียชอบ เหม็นง่าย เนื้อผ้าก็ยุ่ยได้ง่าย มือขยันซักก็แพ้ ลอกคัน เปลี่ยนเถอะครับ เปลี่ยนมาใช้ผงซักฟอกเอม เอมผงซักฟอกสูตรเข้มข้น มีกลิ่นหอมลาเวนเดอร์ หอมสดชื่นติดทนนาน ถนอมใยผ้าได้ดีกว่า เอมซักได้ขาวไว ใสจริง หอมติดทนนาน ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ถนอมใยผ้า เพิ่มพลังซักที่มากกว่า เร็วกว่า ปริมาณมากกว่า เอมมากด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพ ประโยชน์และประหยัดสูงสุด เอมมาตรฐาน มอก. มีทั้งซองเล็กซองใหญ่ กล่องเล็กกล่องใหญ่ มีทุกขนาด ราคาถูกคุณภาพสูง สุดประหยัดเกินคุ้ม เอมเปิดต้อนรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศวันนี้ โดยผ่านลำโขงช็อป ลำโขงแชนแนล